กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อาจจะมาไวกว่าเมื่อคืนนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนื่องจากว่าพอมีเวลาหน่อยนะครับผมวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เมื่อคืนก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ เรียกว่าเกือบหมดนะฮะเมื่อคืนเพราะลงน้อยนะครับผม <laughs> ลงน้อยทยอยลงนะครับต้องประหยัดขายนะฮะ ขายขายเยอะเดี๋ยววันต่อต่อมาไม่มีพระขาย <laughs> นะฮะ ไม่ไม่ได้ลงแบบโอ้โหเป็นเยอะๆเหมือนคนอื่นนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ขออภัยอย่างเรื่องเอ่อฝนนะฮะ เสียงฝนนี่ฮะ ไม่ไม่ค่อยจะหยุดเลยนะครับ นี่ก็ได้ยินเสียงหน่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าเวลาดูดเข้าไปในในในเครื่องโทรศัพท์เนี่ยมันมันดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีเสียงฝนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตกโอ้โหไม่หยุดเลยนะนี่คือเบาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ มาดูรายการแรกกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่เหลือจากเอ่อเมื่อคืนนะฮะ พระกิ่งนะครับ กิ่งเก่าไม่ทราบที่นะฮะ น่ารักเลยเก่าแท้แน่นอนนะฮะ เรียกว่ามาถามกันก็แบบนะ อันดับต้นๆเลยของเมื่อคืนนี้ <laughs> แต่ก็ยังไม่โดนกันนะครับ ยังไม่โดนกันนะฮะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะฮะ เก่าเก่านะ เก่ามากเลยนะครับผม เนี่ยยังไงก็แท้นะครับ กิ่งแบบนี้นะฮะ สภาพใช้นิดหนึ่งนะ เนี่ยฝนสักเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นก็กราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี ถ้ามีเสียงรบกวนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาตัดเสียงรบกวนทางไหนนะในโทรศัพท์เนี่ย เนี่ยนะครับ อ่ะ สามพันเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า ถัดมานะครับ หลวงพ่อเดิมองค์นี้ก็ยังอยู่นะครับ หลวงพ่อเดิมนะฮะ คนถามเยอะผมก็แบบนะ ลงบ่อย <laughs> เพราะว่าคนให้ความสนใจเยอะมากนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวง วัดหนองหลวงนะฮะ หล่อโบราณนะฮะ เนี่ยนะโอ้ชักชักจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วฝนนะฮะ เดี๋ยวรีบดีกว่านะครับ คลิปนี้งงเลยเนี่ยนะฮะ มีพายเงินนะครับผม อ่ะ เปิด สี่พัน เท่าเดิมองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะ หลวงพ่อเดิมนะครับผม แล้วก็พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนี่นะฮะ พิมพ์ปั้นนะฮะ ทรงชะลูดจะมีอันนี้ด้วยนะครับผม มีจานด้วยนะฮะ ผงคุกลักพิมพ์ปั้นนะครับ นี่นะฮะ นี่ อ่า มีทองด้วยนะครับ ปิดทองนะครับผม นี่นะฮะ ถัดมานะครับ มาดูองค์ที่เคยลงนะฮะ องค์ที่เคยลงก่อนนะครับ พิมพ์นิยมนะฮะ พิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A นะครับตรงนี้นะ อ่านี่ฮะ พิมพ์นิยม A นะฮะอันนี้ถามเยอะนะพี่น้องมาถามมันเยอะเลยนะ เอฟ ซี มาถามมันเยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนจะ ไม่แน่ใจน่าจะหลุดจองนะฮะองค์นี้นะครับพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับผม พิมพ์นิยม A นะไม่มีมือรองนะครับผมนะฮะมีตาพระอินทร์นะครับนี่ฮะ เป็นนิดๆเนี่ยฮะตรงนี้นะครับผม ตาพระอินทร์นะครับนี่ฮะ ใหญ่เขาจะอยู่ตรงนี้ฮะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับผม นะครับพายปากกานะฮะ โอ้ ทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัดนะไม่ได้เตรียมนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยใต้ฐานนะครับผม เนื้อเขียวปัดเลยนะสนิม ขุมแดงตามซอกนะครับผม เปิดดูนี่อย่างกับ ดูหนังสือเลยเหมือนองค์ดาราเลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ เอา เปิด ห้าพัน นะครับ เอฟ ซี องค์นี้นะจำไม่ได้แล้วเคยเปิดเท่าไหร่นะครับ จำไม่ได้แล้วเคยเปิดเท่าไหร่นะฮะเปิด ห้าพัน แล้วกันวันนี้นะฮะ ถัดมานะครับ มาดูสมเด็จอ่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะแปลกๆดีนะเนื้อเน่าๆเลยนะครับผมอันนี้ได้จากหันคานะครับเคลียร์กองประคองชีพมานะองค์นี้นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็มีเนี่ยมี แปลกๆก็คือเขาเป็นเหมือนสองชั้นนะครับ เอฟ ซี นะดูเก่ามากชอบนะก็เอามานะครับ เอฟ ซี นะเปิดเขาเปิดมาไม่แพงนะ ก็สวนราคาได้นะฮะ เป็นแผงแบบบ้านๆชาวบ้านก็ไม่ใช่แบบชาวบ้านไม่ได้ชาวบ้านที่ไม่ไม่ได้เล่นพระนะเป็นแผงที่เราไม่เคยเห็นแบบเขาค่อยจะออกงานประกวดออกตามไหนอะไรเงี้ยเป็นแผงท้องถิ่นอ่ะเป็นคนเล่นพระในท้องถิ่นท้องที่อ่ะ นะครับนี่ฮะ เห็นดูเก่าๆดูมันๆเก่าๆก็เอามานะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ สมเด็จนะพิมพ์แปลกๆเลยนะฮะเป็นแบบสองชั้นนะครับผม นี่ฮะ อาจจะ เป็นอาจจะออกวัดอื่นก็ได้นะเราก็ไม่รู้นะครับผมอย่างนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวทักทายมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เอา สองพัน แล้วกันนะครับสมเด็จตรงนี้นะฮะเอา สองพัน นะครับ สองพัน นะฮะ หลังจากนั้นก็มาดู มาใหม่นะฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนี่นะ นี่โอ้โหนะ อันเนี้ย ดูหน้าหลังดูจุดไหนอาจจะแบบเอ้ยก็ สวยอาจจะอาจจะไม่วิ้งไม่โดนใจมากนะครับผม นะฮะก็เป็นเหมือนห้าชายปกติทั่วไปนะไปให้ดูนี่ฮะจุดจ่ายต่างต้านฐานฮะนี่ ปึ๊บนะฮะโอ้โหเป็นไงล่ะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ เหมือนองค์ดาราในหนังสือเลยนะฮะจุดตายอยู่ที่ใต้ฐานเลยนะฮะสำหรับพิมพ์ขี้ตานี่นะครับโอ้โหนะ สุดจี๊ดเลยนะฮะสุดจี๊ดสุดจ๊าดเลยนะครับ เอฟ ซี นะ พิมพ์ขี้ตานะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนี่ฮะ จ้าจันเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี นะปึกนะเหลืองอมเขียวสนิมขุมแดงนะฮะตามตำรานะครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่า องค์นี้ก็เอาไปที่ สี่พัน บาทแล้วกันนะเปิดกันตามทุนนะฮะ เปิดกันตามทุนนะฮะ พิมพ์นิยมนี้ อือหือนะนี่ก็ทุนมันจะมาสูงนะ เอฟ ซี อ่ะผมเปิด สี่พัน เท่ากันแล้วกันอ่ะ โอเคนะฮะ เอฟ ซี นะครับเปิด สี่พัน เท่ากันแล้วกัน อ่า เนี่ย ปกติผมน่าจะเปิดเคยเปิด หกพัน แล้วเนี่ยอันนี้นะ หลังจากนั้นมาดู อ่าอันนี้ที่ขึ้นหน้าปก นะครับสร้างชื่อคลิปว่าไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะดูด้านหลังก่อนนะครับ เอฟ ซี นี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะเป็นลายดอกไม้หรือว่าเราเคยเห็นลายแบบนี้ตามเป็นอันนี้เป็นโลหะนะเป็นเนื้อออกสำริดนะเป็นออกสำริดนะ ทองผสมแบบออกสำริดอะไรประมาณนี้นะ ตาม คำที่เรียกว่าผลพระเจ้าห้าพระองค์อ่ะเนี่ยฮะเนี่ยจะลายคล้ายๆอย่างนี้นะครับผมนะแต่อีกฝั่งเนี่ยเป็นอะไรนะเป็นปริศนาเลยนะฮะเนี่ย แล้วเราค่อยๆดูกันนะลุ้นนะฮะอ่ามีลีลาหน่อยนะครับผมฟ้าบนะฮะ แทนแทนแทนนะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี เป็นยังไงล่ะครับหลวงพ่อไปรวัดกำแพงโอ้โห อภิมหาเก่านะอันนี้แบ่งพี่เต๋าดอนเจดีนะเบอร์ใหญ่ สุพรรณดอนเจดีมาเลยนะพี่เต๋าดอนเจดีนะครับผมโอ้โหแค่บอกแซบ ยังไงก็แท้พระองค์นี้นะ อยู่ที่ว่า เนี่ยเขา คนซื้อจะซื้อเท่าไหร่อ่านะแล้วแกก็บอกเคยเห็นลงหนังสือด้วยนะ เก่าแท้ดูง่ายสบายตานะแล้วเนี่ยเขามีการเจาะอย่างนี้ด้วยนะเขาเป็นโลหะทองผสมเนี่ยเนี่ยไม่รู้เจาะเนี่ยเขาเจาะเนี่ยเกิดจากอะไรนะ เนี่ยเขาเจาะเนี่ยเจาะเพราะอะไรนะครับ เอฟ ซี เนี่ยมาเจาะกันจุกหลังอยู่แล้วนะเนี่ยผมไม่รู้นะเนี่ยไม่รู้เขาเจาะเพราะอะไรนะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ย อาจจะเจาะให้เป็นห่วงเพื่อจะไปใช้ไปคล้องแต่แบบเจาะหมิ่น หรือเจาะพลาดแบบทำให้แบบแตกไปนะเนี่ยก็เป็นไปได้นะฮะเพราะว่า ต้องบังคับไงไม่ให้โดน ไม่ให้โดนโดนโดนเสียงของหลวงพ่อนะฮะ เนี่ย เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ เอฟ ซี นี่ฮะไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มีนะหลวงพ่อไปเนี่ยเขาก็มีความเรียกว่าคล้ายคลึงกับหลวงพ่อเงินอย่างนึงเห็นพูดกันว่ามีพิมพ์ชาวบ้านมีอะไรด้วยนะแต่ศิลปะสวยงามอย่างเงี้ย ไม่น่าจะใช่พิมพ์ชาวบ้านละนะครับผมนี่ฮะ อาจจะสร้างน้อยหายากก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ราคาทั่วไปนี่หลักล้านแล้วนะบางเหรียญสวยๆนี่สิบล้านอ่ะเหรียญจอบอะไรพวกเนี้ยนะ เอฟ ซี นะแบบนี้นี่หนึ่งในสยามประเทศหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีไม่กี่เหรียญในในประเทศนี้ในโลกนี้นะครับ เอฟ ซี นะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นะฮะ นะ ผมบอกได้เลยว่า ไม่ผิดหวัง นะครับนี่ฮะ ความเก่าเนี่ย เอาแค่ความเก่าเนี่ยก็หลักร้อยปีอัพอะอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยธรรมชาติ นะฮะไม่เคยเห็นผมเห็นครั้งแรกนะในชีวิตเลยนะโอ้โหเห็นแล้วก็ต้องแบบ ต้องซื้อเลยอะนะครับ เอฟ ซี นะ เอาเท่าไหร่ดีนะ เก่าๆอย่างนี้นะครับเก่าๆแบบนี้นะ ส่วนตัวผมแท้ดูง่ายๆอาจจะไม่ใช่พิมพ์สากล นะครับ เอฟ ซี นะ ผมขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ เอฟ ซี ซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะฮะ หนึ่งหมื่น บาทนะ ถ้าการันตีแท้ผมเอาหนึ่งล้านนะการันตีผมเอาหนึ่งล้านนะครับผมการันตีแบบ แท้สากลอะไรไป โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เนี้ยผมก็บอกได้เลยว่าผมก็ดูดูแท้ตาป่าล้านเปอร์เซ็นต์อะนะฮะแต่ให้การันตีกันเนี่ยนะ ผมเอาหนึ่งล้านนะครับผมเอาหนึ่งล้านนะแต่ว่าซื้อกันง่ายขายจบเลยผมขอหมื่นหมื่นเดียวนะเอาหมื่นเดียวนะครับหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะครับนี่ฮะ เก่าๆไม่เคยเห็นใช่ว่าไม่มี นะ นะต้องคุยกันยาวเลยองค์นี้นะครับผม <laughs> เออนะ สายหล่อเก่านี่เรา นะนะเจออย่างนี้แล้วแบบชอบนะเจอยอมรับเลยว่าแหม ติดใจใจฟูเลยนะฮะเห็นเนี่ยนะฮะแล้วก็กินตับพี่เต๋ามานะฮะ <laughs> โอ้ยอย่างระดับพี่เต๋านี่ แกไม่หลุดให้ง่ายหรอกนะฮะต้องเบียดเบียดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมาสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี เรียกร้องกันมานะครับ อยากได้ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ นี่ฮะ ได้มาแล้วนะครับผม ไปถิ่นเขานะฮะชัยนาทก็ต้องไปฟิตนะ แบ่ง ใครมานะผมนึกไม่ออกอะนะแกชื่ออะไรก็เจอกันบ่อยนะแต่ผมคอยจะลืมชื่อแกอยู่ชัยนาทนี่แหละนะครับผมนี่ฮะ แกเก็บทั้งเหรียญหล่อทั้งตะกรุดนะครับผม เนี่ยหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนี่ยดูตะกั่วเนี่ยฮะ ดูไขดูความเก่านะฮะ เอฟ ซี นะอันนี้สภาพค่อนข้างเดิมนะ ค่อนข้างเดิมๆนะ เก่าเก็บมากๆนะครับเก่าเก็บมากๆเลย นี่ฮะตะกั่วนะ ถักเชือกตะเข้ขบฟันนะฮะลักแดง นะฮะนี่ฮะดูเชือกเลย แห้งเป็นผงป่นเป็นป่นเป็นแป้งแห้งเป็นผงนะดูเชือกเนี่ยเขาว่านะตามตำราเนี่ยเก่าๆเนี่ยเชือกเนี่ยป่นเป็นแป้งแห้งเป็นผงนะ เนี่ย เนี่ย ป่นเป็นแป้งแห้งเป็นไม้อะไรแล้วแต่จะพูดกันนะ ป่นเป็นแป้งแห้งเป็นผงก็มั่วพูดผิดๆถูกๆนะ นี่ฮะรักแดงนะครับ เอฟ ซี รักแดง นะ รักแดงนะสวยสมบูรณ์นะ ตามตำรานะขนาดมาตรฐานเลยนะครับ ขนาดมาตรฐานเลยนะรักแดงนะครับ เอฟ ซี แห้งแกะเลยนะเนี่ยมีร่อนมีอะไรนิดนิดหน่อยนะสภาพถือว่า เต็มร้อยอ่ะ เกือบร้อยฮะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแบบนี้นะเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหตะกรุดผ่านเวลาการเวลาตั้งโอ้โหจะเป็นร้อยปีนะฮะ เอฟ ซี จะให้แบบ สวย สมบูรณ์เดิมๆเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วนะเนี่ยนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผม เอาเท่าไหร่ดีนะฮะตะกรุดหลวงปู่ศุขดอกนี้นะครับผม ผมขอเปิดที่ เก้าพัน บาทแล้วกัน นะฮะ เก้าพัน บาทนะตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ยาวประมาณหนึ่ง สอง สาม สามนิ้วกว่าสามนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย สามนิ้วเกือบสี่นิ้วแล้วมั้งผมว่าไม่ไม่มีอะไรวัดนะ เอฟ ซี นะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะมีเสียงฝนเสียงอะไรแทรกบ้างก็กราบขออภัยนะครับผม เมื่อคืนนี้ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอ่ะเหมือนไม่มีเสียงฝนนะแต่พอเปิดแล้วปุ๊บเสียงฝนมันมาไงไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะดังเลยผมก็งงนะตอนทำไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงฝนนะ นะแต่พอนั่นปุ๊บโอ้โหเสียงลั่นเลยฝนนะ ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะจนถึงขนาดว่าต้องต้องเขียนที่ปกเลยว่ากราบขออภัยที่เสียงฝนนะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับวันนี้มีใหม่เก่าปนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเมื่อคืนเกือบหมดนะฮะนี่ยังเหลือก็คือ องค์นี้แหละอีกองค์อยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ยผมเอาวางไว้ตรงไหนไม่รู้ <laughs> เหลือตรงไหนไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเอามากันวันหลังแล้วกันที่เหลืออีกรายการหนึ่งนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ หรือ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะฮะหรือ add ไลน์อีกทีก็ ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะฮะหรือ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code หน้าปกหลังปกนะหน้าคลิปท้ายคลิปนะครับผมประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี คิว อาร์ Code นะฮะเอาไลน์ปุ๊บยิงเพิ่มเพื่อนนะก็ยิงได้เลยนะฮะ ต้องอาศัยเครื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยท่านนะครับ สวัสดีครับ